สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะพามาดูตัวละครใหม่ครับลูฟี่ BM นะครับผมเดี๋ยวผมขอเรียกเป็นลูฟี่เกียร์4ละกันนะครับทุกคนก็วันนี้ก็เลยจะพาทุกคนมาดูว่าลูฟี่เกียร์4นี้มันดียังไงครับมันมีข้อดีหรือข้อเสียยังไงนะก็ช่องทางการได้รับนะครับ ทุกคนสามารถสุ่มได้จากบาร์ที่เป็นสีไหนก็ได้นะครับมีโอกาสได้รับหมดเลย ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปสุ่มหาไปแล้ว แทบจะไม่ได้เลยนะครับ600 ครั้งได้แค่ 1 ตัวครับ แต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของ ID ที่เป็น ID นี้ด้วยนะครับผมที่มีลูฟี่เกียร์4มาให้ผมได้แบบรีวิวให้ทุกคนดูได้เร็วขึ้นครับ ด้วยบัญชีของผมก็หาไม่เจอครับทุกคน 600 ถังก็ได้ 1 ตัวหรือ 2 ตัวเหมือนกันครับทำให้แบบโหลำบากมากนะครับ แต่ว่าเราก็มีลูฟี่เกียร์4มาให้ทุกคนดูเรียบร้อยนะครับผมวันนี้เป็น 15 ดาวนะครับ ซึ่ง ลูฟี่เกียร์4นี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นตัวละครที่เก่งในรอบแรกๆนะครับ ซึ่งแบบ ยิ่งนานไปก็ยิ่งจะเบาลงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพาทุกคนมาดู skill กันครับทุกคน skill 1ก็มีภาษาไทยแล้วก็ทุกคนน่าจะอ่านกันแบบ รู้ skill กันได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับผมแต่ว่าบางคำมันก็ไม่แม่นเป๊ะเนาะก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เข้าใจแล้วกันว่าแต่ละ skill เป็นประมาณไหนครับ skill 1จะโจมตีตัวละครที่เลือดน้อยที่สุด 3 ตัวครับเลือดน้อยนี่หมายถึงคนที่มีเลือดรวมครับ สมมุติทีมเรามี 5 ตัว ก็มีเลือด1ล้าน2ล้าน3ล้าน4ล้าน5ล้านประมาณนี้ลูฟี่ก็จะตีตัวละครที่เลือดน้อยก็คือ 1 2 3 นะครับผมเป็นประมาณนี้ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้า 15 ดาวเต็มตัว ตัว damage มันต้องเลือดน้อยกว่าตัวแท้งอยู่แล้วนะครับ มันจะเป็นตัวล้วงตัว damage ที่ดีมากๆเลยนะครับผมเอาไปยืนตำแหน่ง 1 2 3 4 เอาไปยืนหลบไว้ที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้ามีเลือดน้อยลูฟี่มันจะตีโดนครับผม แต่ว่าโดนแค่ 3 ตัวนะ และมีโอกาส 75%ครับที่จะลดการฟื้นฟูเลือด 99%ครับ ก็คือแทบจะไม่รีเลือดเลยเนาะ สมมติว่ารอบแรกเปิดไปครับผมใส่โซโล โซโลไม่ตายแต่เลือดน้อยครับ โซโลจะตีดูดเลือดอย่างนี้ ดูดไม่ขึ้นนะครับ โดนลูฟี่เกียร์4ตัดไว้ก็คือมีระยะเวลา 2 รอบ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่า skill มันจะมีข้อเสียยังไง เดี๋ยวไป skill ต่อไปครับ skill 2 เป็น skill ติดตัวครับทุกคนได้เลือด 20%พลังโจมตี 25 แล้วก็ 20% critical แถมยังมีภูมิคุ้มกันอีก 20%ภูมิคุ้มกันนี้คือต้านทานทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stun ใบแช่แข็งหรือว่ากลายเป็นหินครับ แต่ว่ามีโอกาสแค่ 20%นั่นเอง ส่วน skill 3 ครับ เมื่อเริ่มการต่อสู้ครับผมลูฟี่จะมี buff block damage 100%นะครับผม แล้วก็เจาะเกราะ 100% true damage อีก 100%นะครับผม อันนี้ก็เป็นข้อดีมากๆครับ ซึ่งจะลดลง 20%ของทุกๆรอบนะครับ เอาง่ายๆคือรอบแรกมาลูฟี่จะตีแรง 100%เจาะเกราะ 100% true damage แล้วก็ block damage ไว้ 100%ก็คือเลือดจะไม่ลดนะครับ แต่ว่ามันจะลดลงรอบละ 20%ถ้าเราไม่ใส่ปล่อย skill ในรอบแรกนะครับทุกคน รอบที่ 2 มันก็จะลดเหลืออย่างละ 80 แล้ว เจาะเกราะก็จะเป็น 80 true damage ก็จะเป็น 80 ก็จะเบาลงนั่นเอง เพราะฉะนั้นแบบ item ที่ตอบโจทย์สำหรับลูฟี่ก็ต้องเป็นแบบปล่อย skill รอบแรกครับ หรือถ้าใครที่เล่นพวกดาบซูซุยดาบแบบดาบของหนวดขาวนะครับ เราต้องมีแครอท ที่เป็นเลือดน้อยๆหรือว่าดาวไม่ค่อยเยอะหรือแบบไม่ค่อยถึกนะครับเอาไปให้อีกฝั่งตีเพื่อที่จะแบบแครอทเลือดลดลูฟี่เกียร์4จะได้ปล่อย skill ในรอบแรกเลยนะครับเพราะนั้นก็จะแรงมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ skill สุดท้ายครับผมปืนใหญ่ราชาวานอนโหอย่างเท่ครับชื่อก็ skill นี้นะครับผมลูฟี่จะเพิ่ม damage 200%กับตัวละครที่เลือดน้อยกว่าลูฟี่นะครับผมก็ตอนนี้ลูฟี่ผมเลือด10ล้าน ก็ถ้าอีกฝั่งนะครับเป็นตัว damage เต็มที่ผมให้เลือดน่าจะไม่เกิน8ล้าน9ล้านนะครับทุกคนก็แบบแรงขึ้นอีก 200%นะครับมีเจาะเกราะด้วยมี true damage ด้วยครับเลือดเยอะแค่ไหนก็เอาไม่อยู่นะครับผมแถมถ้าลูฟี่เลือดเยอะกว่าอีกก็แรงไปอีก 200%ครับมองรวมๆก็จะดีมากๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่าพอรอบหลังๆอ่ะมันจะไม่แรงแล้วนะครับตีไม่เข้าเลยก็ว่าได้ครับตัวละครนี้ตีบอสก็ไม่ได้นะครับผมตีคนก็ค่อนข้างที่จะลำบากแต่ตอนเนี้ยตัวละครมันยังไม่เยอะตีคนอาจจะยังโดดเด่นอยู่นะครับผมถ้าใส่แบบ speed เยอะมีปล่อย skill รอบแรกอย่างนี้นะครับเปิดไปนี้ก็น่าจะหายครับผมใครที่เลือดต่ำกว่า9ล้านผมว่าน่าจะหายหมดเลยนะ ถ้าแบบ15ดาวเลือดน้อยกว่า10ล้านเลือดน้อยกว่าลูฟี่อ่ะผมบอกได้เลยว่ามีหายแน่นอนครับโคตรจะแรงเลยแต่ถ้าหลังจากนั้นถ้ารอบแรกไม่ตายนะครับหลังจากนั้นก็จัดว่าเป็นตัวกากครับผมต่างกับโซโลมากเลยนะโซโลแบบยิ่งยืนนานยิ่งเก่งครับลูฟี่ยิ่งยืนนานยิ่งอ่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูฮาคิกันนะครับทุกคน ฮาคิผมแนะนำให้ใส่เป็นฮาคิเลือดครับมันได้เลือด 12% อันนี้ได้ damage แค่10เองก็เราใส่เป็นเลือดไปเพราะว่าเลือดเยอะมันจะได้แรงบวกกับยืนนานมันจะไม่ตายด้วยนั่นเองนะครับทุกคนส่วนฮาคิที่2ครับเราใส่เป็นติด critical หรือเผาก็ได้ครับเราไม่ต้องใส่ดูดเลือดก็ได้นะอันนี้ไม่ใช่ดูดเลือดคือแบบฮิวเลือดแรงขึ้น 15% ครับก็ไม่ได้มีประโยชน์กับลูฟี่นั่นเองส่วนอันที่3ครับต้องใส่ลบ buff เพราะว่าพยายามให้มันแบบได้ตีมันจะได้รี mana ขึ้นมาครับแล้วมันจะสามารถที่จะปล่อย skill ได้นั่นเองเพราะว่าเดี๋ยวโดน stun ไว้โดนแช่แข็งไว้นะครับ buff true damage buff เจาะเกราะหายไปหมดแล้วนะครับผมกว่าจะถึงได้ปล่อย skill นี้ก็เบามากๆนั่นเองฮาคิที่4ก็แนะนำเป็นใส่เป็นเลือดนะครับจะได้รับ damage เบาลงด้วยนะครับก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ส่วนฮาคิที่5ผมแนะนำเป็นใส่ refresh mana ไปเลยนะครับผมก็คือรอบแรกเราใส่แบบปล่อย skill รอบแรกนะครับมาถึงปล่อย skill ตุ้มไปแบบ เผื่อมัน refresh ขึ้นมาติดครับรอบที่2ก็ใส่ไปตุ้มอีก3ก็แรงมากนะครับไอเปิดโล่นี้ก็ไม่น่าจะมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราอาศัยโล่ของชอปเปอร์ในการเลี้ยงดูมันก็ได้นะครับทุกคนแต่ว่าวันนี้ผมจะขอใส่เป็นเปิดโล่ไว้ก่อนละกันเพราะว่าผมแบบ ยังไม่ได้ test ที่เป็นระดับทีมแบบ15ดาวทั้งหมดคือแบบยังไม่ได้ไปสู้แบบทีมใหญ่นะครับวันนี้จะพาดูแค่ลูฟี่ย่อยๆตัวเดียวนะครับทุกคนยังไม่ได้แบบเต็มรูปแบบแบบ6ตัวเนาะก็สำหรับฮาคิประมาณนี้สำหรับชุดครับผมแนะนำให้ใส่เป็นชุดตรงสายนะครับทุกคนก็คือแบบมันจะได้บวกทั้งพลังโจมตีเยอะแล้วก็ได้เลือดเยอะครับแล้วก็กัปตันเนี่ยมี 10% แม่นยำครับแล้วก็ 10% skill ความเสียหายแรงขึ้นไปอีกครับผม 5% คิแล้วก็ 20 ความเร็วครับ ส่วนหินใส่เป็นหิน critical นะครับหินจะมี 2 หินที่จะตอบโจทย์กับลูฟี่เกียร์4มากนะครับที่ผมได้ไปทดลองดูจะมีหิน critical นี้กับหินเลือดครับหินเลือดจะมีประโยชน์ก็ต่อเมื่อถ้าเราใส่ item เป็นปล่อย skill รอบแรกนะครับถ้าเลือดมันน้อยอ่ะเราเล่น damage โดยตรงเราก็ต้องใส่เป็นหินเลือดช่วยนะครับเพราะว่าถ้าเลือดลูฟี่เยอะกว่าฝั่งตรงข้ามมันจะแรงขึ้น 200% แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่เป็นหิน critical ไปเลยครับทุกคนลูฟี่ติดคีก็จะแรงมากเลยส่วนอาวุธให้ใส่เป็นปล่อย skill รอบแรกนะครับซึ่งบัญชีนี้ผมยังไม่มีปล่อย skill ที่เป็นสีเหลืองครับผมก็ตรงโจทย์ไอ้ตรงแบบตอบโจทย์ที่สุดครับสำหรับลูฟี่เกียร์4ก็จะเป็น item ชิ้นนี้ครับทุกคน นี่ skill แรงขึ้นอีก 90% ผมบอกได้เลยว่าตัวละครฝั่งตรงข้ามเลือดไม่ถึง10ล้านหายแน่นอนครับสำหรับลูฟี่ปล่อย skill ในรอบแรกเนาะก็แบบสุดๆครับหรือว่าจะใส่เป็นดาบหนวดขาวก็ได้ถ้าจะดาบหนวดขาวกับดาบซูซุยนี้ดาบซูซุยแรงกว่านะครับทุกคนนี่ ก็ผมแนะนำให้ใส่เป็นซูซุยดีกว่าแต่ว่าต้องมีแครอทด้วยนะครับอย่างที่แจ้งเพราะว่าพยายามให้มันปล่อย skill ได้ในรอบแรกถ้ามันไม่ได้ปล่อย skill รอบแรกลูฟี่รอบต่อไปอะ damage มันจะลดนะครับผมเพราะว่าด้วย skill เนี่ย เจาะเกราะก็ลด true damage ก็ลดลงไปครับทำให้มันเบานั่นเองแต่ว่ามารอบแรกครับแทบจะหายไปเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแรงแล้วก็มีประโยชน์อยู่นะครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนว่าใช้ยาวไม่ได้แต่ใน patch ตอนนี้ใน meta ตอนนี้มันเล่นได้นะครับทุกคนกดไปเจอโดฟามิงโกเริ่มเกมให้แครอทปล่อย skill ก่อน speed เยอะกว่าโดฟาปล่อย skill รอบแรกโดฟาหายนะครับซาโบหายนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบบเอามาฆ่าตัวละครเหล่านี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเขาเลือดเยอะจริงๆนะครับผมฆ่าไม่ตายนะเราต้องเลือดเยอะกว่าเขาและก็ถ้าฆ่าไม่ตายก็เป็นหนึ่งตัวที่กากในสนามรบเลยนะครับทุกคนแต่ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้อย่างคนค่อนข้างที่จะเก่งนะครับเอาเป็นว่ามันจะน่ากลัวหรือว่ากากเกรียนอะไรประมาณไหนครับผมจะพาทุกคนไปรับชมตอนที่มันต่อสู้แล้วกันนะครับทุกคนไปรับชมกันเลย มาครับทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าลูฟี่เกียร์4นี้จะแรงแค่ไหนหรือว่าจะกากนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอาลงตีตัวเดียวให้ทุกคนดูนะครับผมเราจะมาดูกันว่าตอนมันปล่อย skill นั้นจะแรงแค่ไหนครับเดี๋ยวขอดู หาคนที่เป็นซักดาวที่สูสีกับเราหน่อยนะครับทุกคนอันนี้เดี๋ยวมาดูพลังของลูฟี่เกียร์4ครับอันนี้จะให้ดูการปล่อย skill คร่าวๆของมันนะครับผมพอผมใส่ปล่อย skill รอบแรกนี่มาถึง ต่อยเข้าไปเก็บ3ครับทุกคนดูโอ้โหอย่างแรงเลยนะแล้วก็รอบต่อไปนี้มันจะลดลงรอบละ 20% นะครับเรื่องเจาะเกราะเอย true damage เอยแล้วก็บล็อก damage ไว้นะครับนี่เห็นไหมเริ่มจะโดน damage ดูเลือดเริ่มจะลดนิดนึงครับเพราะว่ามันบล็อกไว้แค่ 80% แต่ก็ถึงเหมือนเดิมนะครับผมนี่ดูเป็น damage รับแต่ว่าเลือดไม่ลดครับเพราะว่ามันจะบล็อก damage ไว้นั่นเองนะครับผมคล้ายๆกับโล่ของชอปเปอร์นะครับที่ได้รับ damage แต่ว่าเลือดไม่ลดเพราะว่ามันจะเป็นโล่บล็อก ไอ damage ไว้ให้นะครับรอบนี้ก็น่าจะเก็บไป3แล้วนะครับผม โต้มก็ให้ตายไหมตายเฮ้ยไม่ตายก็เรียบร้อยครับทุกคนในเมื่อตีไม่ตายยิ่งรอบต่อๆไปยิ่งเบาครับผมดูดิเหลือ 200,000 ครับยิ่งเจอลด damage ไปอีกโหเจอลด damage อย่างเยอะ ครับดูเบามากนะครับดูปล่อย skill นะ นี่ดูขนาดตีซันจิกับไอตัวของลูฟี่ที่เป็นร่าง S นะครับ แบบ แต่ว่าเราโดนลด damage เยอะเกินยิ่งแบบยิ่งยืนนานยิ่งบางนะครับผมเฮ้ยไม่ยิ่งบางถูกต้องแล้วแล้วก็ยิ่งเบาด้วยนะครับผมทั้งบางทั้งเบาในการยืนของลูฟี่นะครับผมดูต่อยตีไม่เคยจะตายครับดูปล่อย skill อีกรอบนี้ เหนื่อยใจครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นลูฟี่ก็พยายามปิดให้ได้ให้เร็วที่สุดนะครับทุกคนเดี๋ยวมาดูรอบนี้ครับเจอโซโลกับ S 15 ดาวครับฟูจิเขา14รอบแรกผมปล่อย skill ไปแก็บเข้าไปเรียบร้อยครับฟูจิ14ก็หลับครับผมเดี๋ยวมาดูโซโลกับ S ดูโซโลตี skill มาครับนี่เลือดเราไม่ลดนะครับเพราะมันบล็อกไว้ 100% เลยครับผมดูเลือดไม่ลดครับรอบนี้บล็อกไว้แค่80ครับลดนิดนึง แล้วก็ปล่อย skill รอบนี้ครับลดไปเหลือเจาะเกาะ60ครับผมรอบ3ปั๊บ S หาย S เหลือสิโซโลหายครับผมก็เรียบร้อยใครที่เล่นโซโลเป็นตัว damage หลักหรือพวกซาโบอย่างนี้นะครับผมโดฟามิงโก้ก็หายเหมือนกันนะถ้าเราเน้น damage ดีๆครับผมโป้งให้เป็นตัวแบบล้วงต้นเกมที่ดีมากนะครับทุกคนแต่ว่าหลังๆอ่ะก็อย่างที่เห็นตอนทีมแรกที่ผมสู้ครับยิ่งยืนนานยิ่งกากนะครับทุกคน ก็ใครที่จะเล่นก็ต้องใส่หินใส่ item ให้ตรงสายให้ดีๆนะก็คือถ้าใส่ผิดนี้กากไปเลยนะครับผมยิ่งรอบหลังๆมันยิ่งกากไงก็หลายคนอาจจะมองเฮ้ยตัวละครมันอย่างกากเลยซาโบเหมือนกันซาโบก็อย่างกากจริงๆตัวมันก็เล่นได้อย่างโหดนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปผมจะลองเล่นทีม5ให้ทุกคนดูแล้วกันแถมให้ตอนแรกว่าจะไม่เอามาใส่แล้วนะครับเจอโดฟามิงโก้3ตัวเลยนะครับผมเดี๋ยวดูว่าลูฟี่ผมปล่อย skill ไอโดฟาจะหายหรือเปล่า ปั๊บ ก็ได้รับ buff damage จากแครอทอีกนิดหน่อยครับทุกคนดูปล่อย skill ของเราหรือเปล่าว่ารอบนี้ให้โดฟาเขาก่อนแครอทเขาอีกเขาได้โล่ด้วยแต่โล่ไม่มีผลกับไอฟี่ครับเจาะเกาะ100กับ true damage ตูมเขาให้รอบนี้โอ้โหไม่คีดูขนาดโดฟาตัวกลางไม่คีเกือบหายครับเอาตรงถ้าคีติดมาหาย3เลยนะครับทุกคน แม่ เสียดายไม่คีอะครับผมถ้าคีก็น่าจะเรียบร้อยครับผมเมื่อกี้ดูรีกลับไปดู damage ตอนคีได้นะครับทุกคนค่อนข้างที่จะแรงมากเลยนะสุดๆครับผมถ้าติด critical นี่คือหายครับใครที่เล่นโดฟามิงโก้หรือว่าตัวของอย่างไอซาโบเป็น damage หลักนี้ครับผมรอบเดียวหายแน่นอนครับไม่ได้เปิดโล่เลยนะครับผมเพราะว่าเอาแครอทมาช่วยเพิ่มแบบ เกาะให้ก็ไม่ได้ช่วยครับผมเพราะว่ามันเจาะเกาะแล้วก็ true damage นั่นเองตัวที่จะช่วยได้ก็คือโล่ชอปเปอร์นะครับผมก็คือถ้าได้รับชอปเปอร์เปิดโล่ให้ก็ น่าจะมีโอกาสหลุดรอดจากลูฟี่ไปได้ครับแต่ถ้าไม่มีเมื่อไหร่ก็โดนเข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อยครับผมหลับแน่นอนก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับมาพาทุกคนดูลูฟี่เกียร์4แบบ15ดาวเต็มรูปแบบครับการใส่ฮาคิการใส่ item การใส่หินมีประโยชน์มากๆนะครับพยายามใส่ให้ตรงถ้าใครยังสงสัยหรือว่ายังไงใส่ไม่ตรงก็สอบถามที่ใต้คลิปหรือในเพจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ดูแล้วชอบใจครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยครับนี่ดูเลือดผม10ล้านก็คือใครที่เลือดน้อยกว่าเราก็จะโดน damage แรงขึ้นไปอีกนะครับผมส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็ ฝากกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ตอนที่ผมลงคลิปจะได้ไม่พลาดนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าอย่าลืมมารับชมพูดคุยกันใหม่ด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ